สวัสดีค่ะ แนนนะคะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ Atier Wellness and Surgery House ค่ะ ที่แนนมาที่เนี่ย เพราะว่าตัวแนนเองมีปัญหาเรื่องหนังตาค่ะ คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแนนจะเป็นคนที่หนังตาเยอะ แล้วก็มันทำให้พับเป็นชั้นที่แบบว่าดูหนังตาปลิ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูแก่ สังเกตได้ง่ายๆเลยจากเวลาเราถ่ายรูปหรือหลายๆอย่างมันไม่ได้ดูดวงตาสดใสหรือกลมโตเหมือนเมื่อก่อน ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเห็นชัดขึ้น อาจจะด้วยผิวหนังที่หย่อนคล้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตัวแนนเองไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนเลย ก็ทำให้แนนพยายามใช้การแต่งหน้าช่วยในการแบบกลบเกลื่อนมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้แบบตรงจุด 100% ทีเนี้ยแนนก็เลยลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตา 2 ชั้น หรือว่าแก้ปัญหาหนังตาแบบที่แนนเป็น จนแนนมาเจอที่นี่ค่ะ Atier Wellness and Surgery House เพราะว่าที่เนี่ยเขามีหมอเฉพาะทางเป็นหมอศัลยกรรม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหมอ skin หรืออะไรก็ตาม แล้วมันดูน่าเชื่อถือสำหรับคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนอะเรารู้สึกว่ามันอุ่นใจมากๆเลย ถ้าแบบว่าเรามาทำกับหมอที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆอะไรเงี้ยวันนี้แนนก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับคุณหมอปิงสักทีได้ตัดสินใจทำและทำให้มันดูสดใสขึ้นเป็นสาวเกาหลีขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
จากปัญหาของคุณแนนนะครับ สิ่งที่จะทำนะครับก็คือจะใช้วิธีการกรีดตา 2 ชั้นนะครับด้วยเทคนิคของ Atier นะครับเพื่อแก้ปัญหาของคุณแนนต้องการให้ได้ชั้นตาที่สวยสดใสสไตล์เกาหลีนะครับแล้วก็ชั้นตาที่ดูเต็มไม่มีเรื่องของตาโหลร่องลึกนะครับเราก็จะเก็บหนังส่วนเกินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำการจัดเรียงไขมันตัดไขมันส่วนเกินบริเวณไขมันในตาด้านข้างนะครับหลังจากนั้นก็คือทำการจัดเรียงไขมันใหม่นะครับเอาไขมันบางส่วนที่เกินนะครับมาถมบริเวณตรงกลางแล้วก็ด้านในหัวตานะครับเพื่อให้ตาที่มันโหลที่มันลึกนะครับดูเติมเต็มสดใสสว่างยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บชั้นตานะครับโดยให้เป็นชั้นตาที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มีความหวานสไตล์เกาหลี หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บปิดนะครับวิธีการดูแลแผลนะครับแล้วก็หลังจากทำตาไปชั้นตาจะค่อนข้างบวมในโดยเฉพาะวันที่ 2 วันที่3นะครับจะแนะนำให้คนไข้ยกหัวสูงแล้วก็ประคบเย็นบริเวณตานะครับหลังจากนั้นพอครบ 7 วันนะครับเราก็จะมาตัดไหมนะครับระหว่างการที่ยังมีไหมอยู่นะครับเราก็จะให้ทำแผลด้วยการเช็ดน้ำเกลือแล้วก็ทาขี้ผึ้งนะครับแล้วก็กินยาฆ่าเชื้อจนครบ 7 วัน ทาง Atier จะมีอุปกรณ์ทำแผลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อไปให้ทั้งหมดนะครับหลังจากมาครบแล้ว 7 วันนะครับตัดไหมเราก็สามารถอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยครับชั้นตาจะเริ่มเข้าที่ประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งก็จะเข้าที่ประมาณ 70-80% ละแล้วก็จะเข้าที่เต็มที่ประมาณ 3-6 เดือนนะครับ
ตอนนี้นะคะแนนก็ทำเสร็จแล้วเพิ่งทำเสร็จกันสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เลยค่ะสำหรับแนนนะคะ ประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคุณหมอทำเร็วมาก แล้วก็ในระหว่างทำเนี่ยความรู้สึกคือเจ็บนิดเดียวแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นเลย แล้วก็พอทำเสร็จอะก็ยังรู้สึกว่าสามารถใช้ชีวิตมองเห็นเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรได้ปกติเลย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลังจากเดือนนึงผ่านไปเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะแนนนะคะกลับมาอัปเดตตาหลังจากทำไปประมาณ 1 เดือนและจริงๆแล้วอ่ะวันที่ทำกลับไปอ่ะช่วงวันแรกเลยอ่ะก็มีอาการบวมแต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่ามันเป็นการบวมที่แบบปกติก็ให้ประคบเย็นนอนยกหัวสูงแล้วก็ทายาแนนก็จะทำแผลทายาเองทุกวันวันละ2รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผลก็ออกมาดีมากจนวันที่มาตัดไหมคุณหมอก็บอกว่าแผลสวยมากซึ่งการบวมเยอะเนี่ยเขาบอกว่ามันแล้วแต่บุคคลตอนแรกเราก็แอบเครียดนะว่าแบบมันจะยุบลงหรือเปล่ามันบวมใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุณหมออ่ะเขาก็มีการนัดเข้ามาเพื่อฉายแสงลดบวมเป็นแบบ service ที่น่ารักมากเลยอ่ะเรารู้สึกประทับใจก็คือเราเข้ามาฉายแสงลดบวมอาการบวมมันก็ดีขึ้นจนผ่านไปประมาณเดือนนึงตอนนี้ค่ะก็คือความบวมอ่ะหายแล้วตอนนี้คุณหมอบอกใกล้ 100% แล้วค่ะขาดอีกประมาณ 10% ในช่วง3เดือนข้างหลังก็จะพอดีแบบ 100% หลังจากที่ทำตอนนี้นะคะผ่านมาเดือนหนึ่งเนาะก็คือชอบมากเพื่อนๆก็คือทักทุกคนเวลาถ่ายรูปลงรูปทุกคนก็ถามว่าแบบไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนเลยดูสดใสขึ้นดวงตาก็คือแบบรู้เลยว่าแบบว่าสดใสขึ้นจากที่ตอนแรกนะคะมีปัญหาทั้งหางตาตกหนังตาเยอะหนังตาปิ้นทำให้หน้าดูแบบอายุเยอะแต่พอทำมาตอนนี้ค่ะจากที่เป็นคนที่ต้องเขียนอายไลเนอร์ทุกวันกรีดให้หางตามันยกขึ้นตอนนี้ก็แทบไม่ได้กรีดเลยสักวันแค่รู้สึกว่าแต่งหน้าธรรมดาปัดแก้มออกมาก็รู้สึกว่าตามันสดใสแล้วเรียกได้ว่าประทับใจมากแบบมากที่สุดเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอยากจะทำตาหรือว่ามีปัญหาเรื่องหนังตาปิ้นหรือว่าหางตาตกแบบที่แนนเป็นอยู่เหมือนกันนะคะก็แนะนำให้เรามาปรึกษาหมอปิงที่เอเทียนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมาแล้วก็แก้ปัญหาให้แนนแบบตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะใครที่มีปัญหาด้านอื่นด้านความงามด้านอื่นที่อยากจะมาปรึกษาค่ะแนะนำเลยค่ะที่ Atier Wellness and Surgery House นะคะ